มาสอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนทำการประมูลนะคะหากประมูลไปแล้วแล้วคุณลูกค้าเป็นผู้ประมูลรถคันดังกล่าวได้ ต้องเป็นผู้รับผิดชอบในส่วนของค่าใช้จ่ายและหมายเหตุที่ติดไปกับตัวรถ ดังนั้นนะคะอย่าประมูลรถโดยไม่เข้าใจหมายเหตุนะคะคุณลูกค้าเอาละค่ะคุณลูกค้าท่านใดสนใจเรียนเชิญได้ค่ะ ช่วงเวลาถัดไป เราจะเริ่มทำการในกลุ่มของ เราจะเริ่มทำการประมูลในกลุ่มของรถจากสถาบันการเงินและนิติบุคคลกันแล้วนะคะเรียนเชิญเลยค่ะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับลูกค้าที่ประมูลซื้อรถของกลุ่มสายบุคคลทางบ้านค่ะ ในรถลำดับที่ J5 นะคะกับ Honda VI ค่ะ ลูกค้าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ป้าย 413 ค่ะ 413 ประมูลได้ไปในราคา 23,000 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะเรียนเชิญเลยนะคะเรียนเชิญลูกค้าทุกท่านเลยค่ะท่านใดที่สนใจนะคะการประมูลรถจักรยานยนต์ของเราในวันนี้นะคะเรียนเชิญที่ด้านหน้าลานประมูลได้เลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะดูรถชมรถกันได้เลยนะคะในวันนี้นะคะรถจักรยานยนต์ของเราในรอบนี้จะเป็นรถที่มาจากสายสถาบันการเงินและนิติบุคคลค่ะซึ่งในวันนี้นะคะราคาจบจะต้องบวกภาษีมูลค่าเพิ่มอีก 7% และมีค่าดำเนินการต่อคันด้วยคันละ 1,605 บาทนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าท่านใดที่สนใจคันไหนนะคะสามารถเข้าร่วมประมูลแข่งขันราคากับเราได้เลยนะคะ เรียนเชิญเลยนะคะเรียนเชิญลูกค้าทุกท่านเลยนะคะเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะในวันนี้เราขอต้อนรับลูกค้าทุกท่านเข้าสู่สนามการประมูลรถยนต์เก๋งกระบะกันเลยนะคะ ขออภัยนะคะวันนี้รถจักรยานยนต์นะคะ สักครู่หนึ่งนะคะ เอาละค่ะเรียนเชิญเลยนะคะเรียนเชิญลูกค้าทุกท่านเลยค่ะเมื่อพร้อมกันแล้วนะคะเราขอต้อนรับลูกค้าทุกท่านเข้าสู่สนามการประมูลรถจักรยานยนต์ของเรากันเลยมาเริ่มต้นกันเลยค่ะคันนี้รถในลำดับที่1ค่ะ
ครับลำดับที่1ครับคันนี้มาชมกับ Honda Wave 110i ครับปี 2019ของทะเบียนครับ1กไก่ W 3078ล้อแม็กซ์สตาร์ทมือ
ล้อแม็กซ์สตาร์ทมือนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ ดูรถชมรถกันได้เลยนะคะออนไลน์ทางบ้านสนใจกันไหนดูรถชมรถกันก่อนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะการแรกของเราเข้ามาจอดรออยู่แล้วค่ะเปิดประมูลกันที่ 26,000 บาทออนไลน์ราคาแล้วมีมากกว่านี้เยอะเลยค่ะ7,000แล้วค่ะ8,000แล้วค่ะเราประมูลค่ะ 20,000 บาทราคาอยู่ที่เราประมูล20,000 บาท 2,900 ราคาเป็นที่ออนไลน์ 30,000 บาท 31,000 ราคาไปแล้ว 32,000 ไหมคะ31,000เราประมูลค่ะ 31,000 ที่เราประมูลค่ะมากกว่านี้เชิญเลยค่ะ31,000 บาท31,000 บาทนับหนึ่ง 31,000 บาทนับสอง32,000ราคาไปแล้วนั่นอยู่ค่ะ32,000
1 2
บาท32,000 บาทนับหนึ่ง 32,000 บาทนับสอง 32,000 บาทราคาที่เราประมูลนับสาม
1 2 32,000 บาทที่ลานประมูลครับป้ายหมายเลขครับชูป้าย
ชูป้ายนิดนึงค่ะ
203ครับป้ายหมายเลข203ประมูลได้ครับ 32,000 บาทขอบคุณครับ ลำดับที่2ตามบริการเลยครับวันนี้มาชมกับ Honda Click 125i ปี 2020กระเบนครับ2ขอไข่ยอหญิง1508
คันนี้ค่ะเรามาชมกันต่อกับลำดับที่2ตามรายการที่ได้สนใจดูรถชมรถกันได้เลยคันนี้เอาไปเลยค่ะ 27,000 บาทยกมาเลยค่ะเป็นข่าวออนไลน์กันนะ28,000ประมูลได้ค่ะมีมากกว่านี้เชิญเลยค่ะ28,000 29,000ที่ออนไลน์มากกว่านี้เยอะเลยนะคะ29,000ที่ออนไลน์29,000 บาท29,000 30,000 บาทราคาไปแล้วเราประมูล 31,000ที่เราประมูลราคาไปค่ะ31,000
เปลี่ยน
31,000เพิ่มมานับหนึ่ง 31,000เพิ่มมานับสอง31,000
1 2
บาทราคาที่เราประมูลด้านหน้า
เปลี่ยน
2,000 ค่ะ32,000 บาทสู้ต่อยกมา32,000 บาทนับหนึ่ง 32,000 บาทนับสอง32,000
1 2
บาทราคาที่เราประมูล 3,000ที่ออนไลน์33,000 33,000 บาทนับหนึ่ง 33,000 บาท
1 เปลี่ยน
4,000ราคาไปแล้วเราประมูลค่ะ34,000 บาท34,000 บาทนับหนึ่ง 34,000 บาทนับสอง 35,000ที่ออนไลน์ค่ะไปค่ะสู้ต่อยกมา35,000
1 2
บาทนับหนึ่ง35,000 บาทนับสอง35,000
2
บาท 6,000 ราคาไปแล้วเราประมูล36,000
เปลี่ยน
36,000 บาทนับหนึ่ง 36,000 บาทนับสอง37,000ที่ออนไลน์37,000
1 2
37,000 บาทนับหนึ่ง 37,000 บาทนับสอง 37,000 บาทราคาอยู่ที่ออนไลน์30029นับสาม
1 2 37,000 บาทที่ออนไลน์เป็นหมายเลข30029 30029ประมูลได้ครับ 37,000 บาทขอบคุณครับ ลำดับที่3ตามบริการเลยครับคันนี้กับ Honda Wave 125i ปี 2019กดทะเบียนครับ3กไข่ชอชิง3933สตาร์ทมือ
สตาร์ทมือค่ะกำลังลำดับที่3ตามรายการสนใจดูรถชมรถกันได้เลยนะคะคันนี้เอาไปเลย28,000 บาทออนไลน์ราคาไปแล้ว29,000 20,000 บาทราคาไปแล้วสู้ต่อได้มา20,000 บาทที่ออนไลน์20,000 บาท30,000 บาทนับหนึ่ง 30,000 บาทนับสอง 31,000ออนไลน์กันนะ2,000ไหมคะ32,000ประมูล22,000
1 2 เปลี่ยน
บาท32,000 บาทนับหนึ่ง3,000ราคาไปแล้ว4,000 5,000รับไหมคะ26,000ด้านหลังรับไหม36,000
เปลี่ยน
35,000 36,000ด้านหน้าค่ะมากกว่านี้เชียร์เลยค่ะ36,000ที่เราประมูลในก็ออนไลน์สู้ต่อไปราคานี้เลยค่ะ36,000บาท 37,000ราคาไปแล้ว37,000
เปลี่ยน
บาทราคา8,000ราคา9,000ไหม38,000เท่าเดิมค่ะ38,000 บาทเท่าเดิมมากกว่านี้เชียร์เลยค่ะ30,000 บาท30,000 บาทเพิ่มมานับหนึ่ง 30,000 บาทเพิ่มมานับสอง 38,000 บาทราคาที่เราประมูลนับสาม
1 2 38,000 บาทที่ป้ายหมายเลขครับ427 427ประมูลได้ครับ 38,000 บาทขอบคุณครับ ลำดับที่4ตามบริการเลยครับคันนี้กับ Honda Scoopy ครับปี 2020กดทะเบียนครับ1กไก่ดอเด็ก1668
คันนี้มาแล้วค่ะกับลำดับที่4ตามรายการสกูปปี้ไอคันนี้นะคะถ้าใครสนใจดูรถชมรถได้เลยค่ะเอาไปเลยค่ะคันนี้ 25,000 บาท 6,000ที่ออนไลน์ราคาไปแล้ว7,000ราคาที่ออนไลน์มากกว่านี้เช่นเลยค่ะ8,000ราคาไปแล้ว9,000ราคาไปแล้วมากกว่านี้ยกเลยค่ะ29,000ที่ออนไลน์29,000 29,000เพิ่มมานับหนึ่ง 29,000เพิ่มมานับสอง 29,000 บาท30,000ราคาไปแล้วเราประมูล20,000
1 2 เปลี่ยน
บาท30,000บาทนับหนึ่ง 30,000 บาทนับสอง 30,000 บาทราคาที่เราประมูลนับสาม
1 2 30,000 บาทรับประมูลเป็นหมายเลข314 314ประมูลได้ครับ 30,000 บาทขอบคุณครับ ลำดับที่5ตามบริการเลยครับคันนี้กับ Yamaha Finn ปี 2020กระเบนครับ1กไก่เดินทาง3201ล้อแม็กซ์สตาร์ทมือ
ล้อแม็กซ์ซ้ายมือค่ะสำหรับวันนี้นะคะสนใจดูรับชมรถกันก่อนนะคุณลูกค้าเอาไปเลยคันนี้ 21,000 บาทราคาที่ออนไลน์มากกว่านี้เชิญค่ะ22,000ราคาไปแล้วค่ะ3,000รับประมูลค่ะ23,000ที่เราประมูลกันนะคะ4,000ที่ออนไลน์ค่ะ24,000ราคาไปแล้วไม่มากกว่านี้เยอะเลยค่ะ24,000 24,000มานับหนึ่ง 24,000มานับสอง24,000
1 2
บาทราคาที่ออนไลน์30096นับ 3
24,000 บาทออนไลน์เป็นหมายเลข30096 30096ประมูลได้ครับ 24,000 บาทขอบคุณครับ ลำดับที่ 6 ตามบริการเลยครับคันนี้กับ Honda Wave 110i ปี 2019กดทะเบียนครับ1กไก่ดถุง7460 สตาร์ทมือ
สตาร์ทมือค่ะท่านใดสนใจดูรถชมรถกันเลยนะคะสำหรับวันนี้เอาไปเลยค่ะ 18,000 บาทราคาอยู่ที่ออนไลน์ให้ราคาไปแล้วไม่มากกว่านี้เช่นเลยค่ะ 19,000 ราคาไปแล้ว 20,000 บาทราคาไปแล้วช่วงออนไลน์ 20,000 บาท 2,000 ราคาไปแล้วช่วงออนไลน์ 21,000 2,000 ราคาไปค่ะ 22,000 บาท 22,000 บาทนับหนึ่ง 22,000 บาทนับสอง 23,000 ราคาไปแล้วเราประมูลได้เลยค่ะ 23,000 ที่เราประมูล 23,000 23,000 บาทนับหนึ่ง 4,000 ลูกค้าออนไลน์
ออนไลน์
24,000 บาท 24,000 บาทนับหนึ่ง 24,000 2,500 ที่เราประมูลด้านหน้า
1
2,500 บาทนับหนึ่ง 2,500 บาทนับสอง 25,000 บาทราคาที่เราประมูลด้านหน้า
1 2
นับ 3
25,000 บาทก็หมายเลข136 136ประมูลได้ครับ 25,000 บาทขอบคุณครับ ลำดับที่ 8 ตามบริการเลยครับคันนี้กับ Yamaha NMAX ปี 2018กระเบนครับ9กไก่คควาย4661
ลำดับที่ 8 ข้ามเข้ามาประกาศขายก่อนนะ NMAX คันนี้นะคะลำดับที่ 8 ข้ามมาก่อนนะคะท่านใดที่สนใจดูรถชมรถกันก่อนนะคุณลูกค้าท่านใดสนใจดูรถชมรถกันก่อนนะคะสำหรับคันนี้ตรวจสอบหมายเหตุด้วยนะคะคันนี้ขายตามสภาพไม่รับผิดชอบการโอนกรรมสิทธิ์ทุกกรณีไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นโอนกรรมสิทธิ์ไม่ผ่านทางบริษัทและผู้ขายไม่รับคืนนะคะจะให้ทราบแล้วนะออนไลน์ตรวจสอบหมายเหตุก่อนจัดทำการประมูลกันด้วยค่ะซึ่งวันนี้เริ่มต้นกันที่ 10,000 บาท 13,000 ออนไลน์แล้วค่ะ 14,000 เราประมูลได้แค่มีมากกว่านี้เฉยเลยค่ะ 14,000 5,000 และประมูล 6,000 ไหมคะ 16,000 ที่เราประมูลมากกว่านี้เฉยเลยค่ะ 16,000 บาทและประมูลกันนะคะ 7,000 ที่ออนไลน์ค่ะ 17,000 8,000 9,000 ออนไลน์รับป่วยกันนะคะ 17,000 เราออนไลน์ 17,000 นะคะ 17,000 ออนไลน์ค่ะมากกว่านี้เชิญค่ะ 8,000 ราคาไปแล้วค่ะ 18,000 บาทราคาไปแล้วมากกว่านี้เชิญเลยค่ะ 9,000 ที่ออนไลน์ 19,000 บาทราคาสู้ต่อยกเลยค่ะ
เปลี่ยน
20,000 บาทราคาไปแล้วที่เราประมูล 20,000 ที่เราประมูลนะคะออนไลน์สู้ต่อเป็นราคาได้เลยค่ะ 22,000 บาท 21,000 ราคาไปแล้ว 21,000 บาท 21,000 บาทนับหนึ่ง 2,000 ราคาไปแล้วเราประมูล
เปลี่ยน
22,000 22,000 บาทนับหนึ่ง 22,000 บาทนับสอง
หนึ่ง
22,000 บาทราคาที่เราประมูลนับ
ออนไลน์
3,000 4,000 ค่ะ 24,000 24,000 บาทนับหนึ่ง 24,000 บาทนับสอง 24,000 บาทราคาที่เราประมูล
หนึ่ง นับสอง
5,000 ออนไลน์ค่ะ 6,000 เราประมูลค่ะ 26,000 บาท 26,000 บาทนับหนึ่ง 26,000 บาทนับสอง
หนึ่ง นับสอง
26,000 บาทราคาที่เราประมูลนับ 3
26,000 บาทป้ายหมายเลขครับ414 414ประมูลนะครับ 26,000 บาทขอบคุณครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับในลำดับที่ 7 นะครับย้อนกลับมาชมลำดับนี้กับชิเพกรีเจนนะครับปี 2018กันเป็นครับ1กไก่ดาว8098
สตาร์ทไม่ติดนะคะเราประกาศขายตามสภาพที่เห็นนะวันประมูลเลยค่ะและคันนี้ขายตามสภาพไม่รับผิดชอบการโอนกรรมสิทธิ์ทุกกรณีไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นนะคะแจ้งให้ทราบก่อนการประมูลแล้วคันนี้ 3,000 บาท ขอบคุณออนไลน์ให้ราคามาแล้วไม่มากกว่านี้เช่นเลยค่ะ 3,000 เชื่อออนไลน์สู้ต่อยกมือชูไปขึ้นมาเลยค่ะ 4,000 แล้วค่ะ 4,000 บาทราคาไปแล้วเชื่อออนไลน์ค่ะ 4,000 ลูกค้าออนไลน์ 5,000 ออนไลน์ค่ะ 5,000 บาทราคาไปแล้วเชื่อออนไลน์ 5,000 บาทมากกว่านี้เช่นเลยค่ะ 6,000 แล้วค่ะ 7,000 แล้วค่ะ 8,000 ราคาไปแล้ว 8,000 บาทราคาไปแล้วไม่มากกว่านี้เช่นเลยค่ะ 9,000 ราคาไปแล้วเราประมูล 9,000 บาทที่เราประมูล 9,000 9,000 บาท 9,000 บาทนับหนึ่ง 9,000 บาท
หนึ่ง
10,000 บาทเชื่อออนไลน์ 10,000 บาทราคาไปแล้ว 11,000 แล้วค่ะ 11,000 บาท 11,000 บาทนับหนึ่ง 11,000 บาทนับสอง 12,000 ราคาไปแล้วเราประมูล
นับหนึ่ง เปลี่ยน
12,000 บาท 12,000 บาทนับหนึ่ง 12,000 บาทนับสอง 12,000 บาทราคาที่เราประมูล
นับหนึ่ง นับสอง
3,000 ออนไลน์ค่ะ 13,000 บาท 13,000 บาทนับหนึ่ง 13,000 บาทนับส 2 13,000 บาทราคาอยู่ที่ออนไลน์30205นับ3
นับหนึ่ง นับ 2 13,000 บาทที่ออนไลน์เป็นหมายเลข30205 30205ประมูลนะครับ 13,000 บาทขอบคุณลูกค้าออนไลน์ครับ ลำดับที่ 9 ตามบริการเลยครับคันนี้กับ Honda Wave 110i ปี 2020เป็นทะเบียนครับ1กไก่ททง217คันนี้ล้อแม็กสตาร์ทมือ
ล้อแม็กซัดมือค่ะมาดูกันต่อเลยค่ะกับเว็บ110ไอลำดับที่9ตามบริการคันนี้เอาไปเลย 22,000 บาทออนไลน์มาแล้วมากกว่านี้เชิญเลยค่ะ22,000ที่ออนไลน์กันนะคะ3,000เราประมูลค่ะ23,000ราคาไปแล้วที่เราประมูล23,000
เปลี่ยน
24,000ราคาไปแล้วที่ออนไลน์24,000 25,000ราคาไปค่ะ6,000ราคาไปแล้ว7,000ราคาไปแล้วเราประมูล27,000
เปลี่ยน
8,000ที่ออนไลน์2,000 บาท2,000 บาทประมาณนับ1 2,000 บาทประมาณนับ 2 28,000 บาทราคาที่ออนไลน์30107นับ3
1 2 28,000 บาทที่ออนไลน์เป็นหมายเลข30107 30107ประมูลได้ครับ 28,000 บาทขอบคุณลูกค้าออนไลน์ครับ ลำดับที่ 10 ตามบริการเลยครับวันนี้กับ Honda PCX ครับปี 2020เป็นทะเบียนครับ1กไก่สลา8823
คันนี้ค่ะมาดูกันต่อเลยค่ะลำดับที่10ตามบริการที่ได้สนใจดูรถชมรถกันได้เลยนะคะ PCX คันนี้เข้ามาแล้วเอาไปเลยค่ะคันนี้ 55,000 6,000ช่วงไลน์ 7,000 บาทราคาไปแล้วได้อยู่นะคะ58,000 บาทราคาไปแล้วเราประมูล58,000 9,000ราคาไปแล้ว59,000ที่เราประมูล59,000 บาท 59,000 60,000 บาทราคาไปแล้วโคมเลยได้เลยค่ะ61,000ได้หน้ากว่านะออนไลน์แล้วเกิดกันได้ค่ะ61,000เราประมูล62,000เราประมูล63,000ไหมคะ63,000เราประมูล63,000
เปลี่ยน
บาท63,000ประมาณนับ1 63,000ประมาณนับ 2 63,000 บาท
1 2
4,000ราคาไปแล้ว64,000 64,000ประมาณนับ1 5,000ที่เราประมูล65,000
เปลี่ยน
บาท65,000ประมาณนับ1 65,000ประมาณนับ 2 65,000 บาทลำประมูลเสื้อดำนับ3
1 2 65,000 บาทเข้ามาเลข228 228ประมูลได้ครับ 65,000 บาทขอบคุณครับ 11 ตามบริการเลยครับวันนี้กับ Honda Wave 110i ปี 2020เป็นทะเบียนครับ2กไก่กควาย8793สตาร์ทมือ
สตาร์ทมือค่ะมาแล้วกับเว็บ110ไอบริการนี้18,000 บาทมาแล้ว 9,000 ออนไลน์ค่ะ2 บาทแล้วประมูลราคาไปแล้วมากกว่านี้เช่นกัน1,000ราคา2,000ราคา22,000แล้วประมูลกันนะคะ3,000ที่ออนไลน์23,000ที่ออนไลน์มากกว่านี้เยอะเลยค่ะ2,300 2,300 ประมาณนับ1 2,400ราคาไปแล้วที่ออนไลน์2,400
1
24,000 บาท 5,000ราคาไปค่ะ26,000ที่ออนไลน์2,600 2,600ประมาณนับ1 2,600ประมาณนับ 2 27,000ราคาไปแล้ว27,000
1 2
27,000ประมาณนับ1 27,000ประมาณนับ 2 27,000 บาทราคาอยู่ที่ออนไลน์30029นับ3
1 2 27,000 บาทออนไลน์เป็นหมายเลข30029 30029ประมูลได้ครับ 27,000 บาทขอบคุณครับ 12 ตามบริการเลยครับวันนี้มาชมกับ Honda Scoopy ครับปี 2020เป็นทะเบียนครับ1กไก่จจาน1929
คันนี้ค่ะเราไปชมกันต่อเลยนะคะสกูปปี้ไอคันนี้นะคะถ้าในสนใจดูรถชมรถได้เลยไม่น้อยจริงๆคันนี้เริ่มต้นกันที่ 26,000 บาทมาแล้ว2 ไม่กันเชื่อไลน์มากกว่านี้เยอะเลยค่ะ30,000 บาทราคาไปแล้ว1,000ราคา2,000ราคา32,000ราคาไปแล้วเราประมูล22,000 22,000ประมาณนับ1 3,000ที่เราประมูล4,000ที่เราประมูล24,000
1
24,000ประมาณนับ1 24,000ประมาณนับ 2 34,000 บาทเราประมูลได้หน้านะคะ 5,000ค่ะ35,000
1 2 เปลี่ยน
บาทด้านหลัง25,000 บาท6,000ราคาไปแล้ว2,600ที่เราประมูล36,000 36,000ประมาณนับ1 3,700ที่ออนไลน์37,000
1
บาทราคา37,000ประมาณนับ1 37,000ประมาณนับ 2 37,000 บาทราคาอยู่ที่ออนไลน์300
1 2
8,000ไหมคะ37,000 บาทราคาที่ออนไลน์นะคะ30029 นับ 3
37,000 บาทที่ออนไลน์หมายเลข30029 30029ขอบคุณนะครับ 37,000 บาทขอบคุณครับ13ตามบริการเลยครับวันนี้มาชมกับ Honda Wave 110i ปี 2020กระเบนครับ1กไก่ทหาร9496ล้อแม็กซ์ด้านมือ
สำหรับคันนี้นะคะเข้ามาแล้วนะคะถ้าในสนใจดูรถชมรถได้เลยนะคะสำหรับคันนี้มีค่าธรรมเนียมด้วยนะ321 บาทนะคะคันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 26,000 ที่ลานประมูลเสนอราคาขึ้นมาแล้ว 31,000 บาทราคาอยู่ที่ลานประมูลค่ะมากกว่านี้เชียร์เลยค่ะ 31,000 ที่ลานประมูลออนไลน์สตอกเป็นราคาได้เลย 31,000 บาท 31,000 บาทนับ1 31,000 บาทนับ 2 31,000 บาทราคาที่ลานประมูลนับ
1 นับ 2
3
31,000 บาทที่ป้ายหมายเลขครับ
150
150ขอบคุณนะครับ 31,000 บาทขอบคุณครับ14ตามบริการเลยครับวันนี้กับ Honda CBR 150R ปี 2019กระเบนครับ3กไก่ขอไข่5328
มาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ14ตามรายการท่านใดสนใจดูรถชมรถกันได้เลยนะคะคันนี้จะได้สนใจดูรถชมรถกันได้เลยนะคะออกมาดูรถกันก่อนนะคุณลูกค้าคันนี้เริ่มต้นกันที่ 32,000 บาท ด้านไหนดีคะมีก่อนไหม32,000ราคานี้เลยค่ะมีก่อนไหมคะ1 ท่านขอบคุณค่ะถ้าราคามาแล้วมีมากกว่านี้เชิญเลยค่ะสู้ต่อยกมือชูไม่ขึ้นมา
ครับ
32,000 บาทราคา 3,000 ราคาไปแล้วที่ออนไลน์ 33,000 บาท 33,000 บาทนับ1 33,000 บาทนับ 2 33,000 4,000ราคาไปแล้วเราประมูล5,000เราประมูล3,500
นับ 1 นับ 2เปลี่ยน เปลี่ยน
3,500 บาทนับ1 3,500 บาทนับ 2 35,000 บาทราคาที่เราประมูลด้านหน้า 6,000 36,000 บาทนับ1
1 2 เปลี่ยน
36,000 บาทนับ 2 36,000 บาทราคาที่เราประมูล 7,000ค่ะ
1 นับ 2 เปลี่ยน
37,000 บาท 37,000 บาทนับ1 37,000 บาทนับ 2 37,000 บาทราคาที่เราประมูลด้านหน้า
1 2
นับ 3
37,000 บาทประมูลเลข314 314ประมูลนะครับ 37,000 บาทขอบคุณครับ15ตามบริการเลยครับคันนี้กับ Honda Dream ปี 2017กระเบนครับ1กไก่ชช้าง299
คันนี้นะคะเรามาชมกันต่อเลยค่ะ Honda Dream คันนี้นะคะแจ้งหยุดใช้รถตลอดไปผู้ซื้อดำเนินการเองนะคะเอาไปเลยคันนี้ปรับประมูลกันที่ 13,000 4,000 5,000ราคาไปแล้วที่ออนไลน์ 6,000 ราคาไปแล้ว
เปลี่ยน
7,000 ราคาไปแล้ว 10,000 บาทราคาไปแล้วนั่งอยู่ค่ะ 9,000 ไหมคะ 19,000 2,000 บาทด้านหน้ารับไหม 2,000 บาทเราประมูลกันนะคะออนไลน์แล้วเปิดกันนะคะ 20,000 ที่เราประมูลนะคะมีมากกว่านี้เช่นเลยค่ะ
ออนไลน์
1,000 ละค่ะ 21,000 บาทราคาไปแล้ว 2,000 ละค่ะ 3,000 ไหมคะ 23,000เราประมูลค่ะมากกว่านี้เช่นเลย 23,000 ที่เราประมูล 23,000 บาท 23,000 บาทนับ1 23,000 บาทนับ 2 23,000 บาทราคาที่เราประมูล
1 2
4,000 ช่วงออนไลน์ 2,400 2,500 ราคาไปแล้ว 2,500 บาท 2,500 บาทนับ1 2,500 บาทนับ 2 25,000 บาทราคาที่เราประมูลนับ
1 2
3
25,000 บาทที่ป้ายหมายเลข412 412ประมูลได้ครับ 25,000 บาทขอบคุณครับ16ตามบริการเลยครับคันนี้กับ Yamaha ครับ XSR ปี 2019กระเบนครับ1ของไข่ดาว4453คันนี้4ไม่ตรง
คันนี้รบกวนตรวจสอบเลขไมล์ให้หน่อยค่ะ
วันนี้ครับวิ่งมา 14760 ครับ 14,000 กิโล
คันนี้นะคะตรวจสอบเลขไมล์ให้แล้วนะคะ 14,000 กว่าโลนะคะตรวจสอบอีกครั้งของการประเมินกันด้วยสีไม่ตรงไม่แหวกเป็นสีให้ผู้ซื้อดำเนินการเองนะคะ คันนี้เอาไปเลยค่ะ 42,000 บาทด้านไหนดียกมาเลย ยกก่อนมีสิก่อนยกที่หลังปรับขึ้นอีกหนึ่งไม้นะคะขอบคุณค่ะให้ได้คำมาแล้วและประมูลได้ข้อแล้วจะตกเป็นราคานี้เลย 42,000 บาท 42,000 บาทนับ1 42,000 บาทนับ 2 42,000 บาทราคาที่เราประมูลนับ
1 2 เปลี่ยน
3,000 ลานประมูลค่ะ 43,000 ลานประมูลค่ะมากกว่านี้ยกเลยค่ะ 43,000 บาท 4,000 ราคาไปแล้ว
เปลี่ยน
44,000 บาทแล้วค่ะ 44,000 บาทนับหนึ่ง 44,000 บาทนับสอง 44,000 บาทราคา
1 2
5,000 ราคาไปแล้วได้เลยค่ะ
เปลี่ยน
45,000 บาท 45,000 บาทนับหนึ่ง 45,000 บาทนับสอง 45,000 บาทราคาที่เราประมูลด้านหน้า
1 2
นับ 3
45,000 บาทที่ป้ายหมายเลขครับ427ครับ427ประมูลนะครับ 45,000 บาทขอบคุณครับ ต่อมาครับมาชมลำดับที่17ตามบริการเลยครับคันนี้กับ Honda Wave 110i ปี 2019กระเป็นครับ1กไก่ตัวเด็ก5300ล้อแม็กซ์สตาร์ทมือ
ล้อแม็กและสตาร์ทมือคันนี้เอาไปเลยค่ะเริ่มต้นกันที่ 2,000 บาทออนไลน์ไปแล้ว2,000ที่ออนไลน์2,200เราประมูล2,200 บาทแล้วค่ะ3,000ราคาออนไลน์4,000เราประมูลนะคะ2,400 2,500เราประมูลราคาไปแล้วมากกว่านี้ใช่เลยค่ะ 25,000 6,000ราคาไปแล้วได้เลยค่ะ
เสื้อแดง
26,000 7,000 ด้านหน้า2,700
เปลี่ยน
27,000 บาท 27,000 บาทนับหนึ่ง 27,000 บาทนับสอง
1 นับ2
27,000 บาทราคาที่เราประมูลด้านหน้า นับ 3
27,000 บาทประมูลเลข136 136ประมูลนะครับ 27,000 บาทขอบคุณครับ18ตามบริการเลยครับวันนี้กับ Honda Click 125i ปี 2017กระเบนครับ6กไก่ชอชิงครับ9136
มาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ18กับบริการมาแล้วค่ะถ้าได้สนใจดูรถชมรถกันได้เลยคันนี้เอาไปเลย 15,000 บาทยกขึ้นมาเลยค่ะมีก่อนไหม มีไหมคะ 15,000 ราคานี้ออนไลน์รับไปเลยไหมคะกดเป็นราคาได้เลย
ตามที่ขับได้
มีไหมคะราคานี้คุณลูกค้า 15,000 เท่านั้นขอบคุณค่ะถ้าได้คำมาแล้วที่ออนไลน์ไม่มากกว่านี้ยกเลยค่ะ 15,000 บาทลูกค้าออนไลน์ 15,000 15,000 บาทนับหนึ่ง 15,000 บาทนับสอง 15,000 บาทราคาที่ออนไลน์30244นับ
นับหนึ่ง นับสอง
3
15,000 บาทที่ออนไลน์หมายเลข30244 30244ประมูลนะครับ 15,000 บาทขอบคุณครับ19ตามบริการเลยครับวันนี้กับ Honda Wave 110i ปี 2019กระเบนครับ1กไก่ฮครับ9637ล้อแม็กซ์สตาร์ทมือ
มาดูกันเลยค่ะล้อแม็กซ์สตาร์ทมือคันนี้นะคะถ้าได้สนใจดูรถชมรถเลย19ต่อบริการกันแล้วเอาไปเลยคันนี้ 24,000 บาท 5,000 6,000 7,000ราคาไปแล้วที่ออนไลน์ปาดพลังประมูล 20,000 บาทที่เราประมูลมากกว่านี้ใช่เลยค่ะ 2,000 บาทเราประมูลนะคะ2,900เราประมูล 29,000 บาทที่เราประมูล 2,900 2,900 บาทนับหนึ่ง 2,900 บาทนับสอง
หนึ่ง นับสอง
29,000 บาทราคาที่เราประมูลนั่งอยู่ด้านนี้นะคะ นับ 3
29,000 บาทเป็นหมายเลข203 203ผมนะครับ 29,000 บาทขอบคุณครับ20ตามบริการเลยครับคันนี้มาชมกับ Honda Scoopy ครับปี 2020เป็นเบนครับ1ของไข่สสลา4916
คันนี้นะคะเรามาชมกันต่อเนื่องเลยนะ20กับบริการสกูปปี้ไอคันนี้นะคะจะได้เราชมรถได้เลยเอาไปเลยค่ะคันนี้ 22,000 บาท 2,500 ที่ออนไลน์ให้ราคาไปแล้วไม่มากกว่านี้เลยค่ะ 2,500 2,600 ราคาไปแล้วที่ออนไลน์ 27,000 แล้วประมูลกันนะคะออนไลน์แล้วเปิดคันนี้ค่ะ 27,000 บาทที่เราประมูล 2,700 27,000 บาทนับหนึ่ง 27,000 บาทนับสอง
หนึ่ง สองเปลี่ยน
27,000 บาทปากราคาไปแล้วนั่งอยู่ที่ค่ะ 2,000 บาท 2,000 บาทประมาณนับหนึ่ง 2,000 บาทประมาณนับสอง 28,000 บาทเราประมูล
หนึ่ง สอง 28,000 บาทต้นหมายเลข314 314ประมูลนะครับ 28,000 บาทขอบคุณครับ21ครับคันนี้มาชมกับ Yamaha Finn ปี 2019เป็นครับ1กไก่ถุง7195นะครับคันนี้สตาร์ทเท้า
สตาร์ทเท้านะคะยามาฮ่าฟินคันนี้เข้ามาแล้วค่ะถ้าได้สนใจเอาไปเลยคันนี้ 9,000 บาทยกขึ้นมาขอบคุณค่ะ 10,000 บาทราคาไปแล้วเราประมูลมากกว่านี้เช่นกัน10,000 บาทที่เราประมูลออนไลน์สู้ต่อกันเป็นราคาได้เลย11,000
เปลี่ยน
บาทแล้วค่ะ11,000 บาทราคาไปแล้ว11,000 11,000 บาทนับหนึ่ง 11,000 บาทนับสอง 2,000ที่ออนไลน์ราคาไปค่ะ12,000
1 2
13,000ราคาไปแล้ว13,000 บาท13,000 บาทนับหนึ่ง 13,000 บาทนับสอง
1 นับ 2
13,000 บาทราคาที่ออนไลน์4,000ที่ออนไลน์14,000 14,000 บาทนับหนึ่ง14,000
นับ 1 นับ 2
บาทนับสอง 5,000ราคาไปแล้วลูกค้าออนไลน์15,000 บาท15,000 บาทนับหนึ่ง 15,000 บาทนับสอง15,000
1 2
บาทออนไลน์30022นับ3
15,000 บาทที่ออนไลน์เพิ่มหมายเลข30022 30022ผมนะครับ 15,000 บาทขอบคุณครับ ต่อมาครับมาชมลำดับที่ 22 ตามบริการเลยครับคันนี้กับ Honda Wave 110i ปี 2019บริเวณครับ1ขอไข่ยอหญิง 7323ล้อแม็กสตาร์ทมือคันนี้เพิ่มเติมนะครับไม่มีคันสตาร์ท
ล้อใหม่ ไม่มีคันสตาร์ทนะคะแจ้งทราบเพิ่มเติมจากรายการหน้าออนไลน์ฟังที่โฆษกประกาศด้วยนะคะไม่มีคันสตาร์ทนะคะ มาเลยค่ะคันนี้เริ่มต้นกันที่ 19,000 บาท 27,000 ที่ออนไลน์ให้ราคามาแล้ว 27,000 ที่ออนไลน์ค่ะมากกว่านี้เชียร์เลยค่ะ 27,000 ลูกค้าออนไลน์ 27,000 27,000 บาทนับหนึ่ง 27,000 บาทนับสอง
1 2
27,000 บาทราคาปาดภายในประมูลได้เลยค่ะ2,000
เปลี่ยน
บาท 2,000 บาทบาทนับหนึ่ง 2,000 บาทบาทนับสอง
1 2
28,000 บาทเราประมูลด้านหน้า นับ3
28,000 บาทเป็นหมายเลข136136ประมูลได้ครับ 28,000 บาทขอบคุณครับ 23 ตามบริการเลยครับคันนี้มาชมกับ Jeep Legend Twin ครับปี 2020กระเบนครับ2ขอไข่งู2649
มาเลยค่ะ23กับบริการสนใจดูรถชมรถกันได้คันนี้เอาไปเลยค่ะ 24,000 บาทออนไลน์มาแล้วมากกว่านี้เยอะเลยค่ะ2,500ที่ออนไลน์2,500 บาทแล้วค่ะไปแล้วค่ะ 27,000เราประมูลกันนะคะออนไลน์รถเกิดกันได้ค่ะ27,000ที่เราประมูล 27,000 บาท 27,000 บาทนับหนึ่ง 28,000 ลูกค้าออนไลน์2,000
1
บาท 2,000 บาทนับหนึ่ง 2,900 2,000 บาทราคาไปแล้วที่ออนไลน์3,000
29,000 30,000
บาท 2,000 บาทนับหนึ่ง 3,000 บาทนับสอง 31,000 ออนไลน์2,000
1 2
ออนไลน์32,000 บาท32,000 บาทนับหนึ่ง 32,000 บาทนับสอง
1 2
32,000 บาทออนไลน์30 3,000ราคาไปค่ะ33,000 บาทนับหนึ่ง 33,000 บาทนับสอง 33,000 บาทออนไลน์301
1 2
1นับ3
33,000 บาทที่ออนไลน์ไม่หมายเลขครับ30181 30181ประมูลนะครับ 33,000 บาทขอบคุณลูกค้าออนไลน์ครับ24 ตามบริการเลยครับคันนี้กับ Yamaha NMAX ปี 2018กระเบนครับ8กไก่อ่าง6160
มาแล้วค่ะ NMAX คันนี้สนใจดูรถชมรถกันได้เลยนะคะคันนี้เอาไปเลยค่ะ 25,000 บาทสนใจรีบยกเลย1แทนค่ะค่ะ6ราคาไปแล้วซื้อน้ำเงิน 26,000เราประมูลมากกว่านี้ใช่ไหมค่ะ 26,000เราประมูลกันนะคะออนไลน์แล้วเกิดกันนะคะ26,000ค่ะ 26,000 บาทนับหนึ่ง 26,000 บาทนับสอง
1 2
27,000 บาทราคาไปแล้วสู้ต่อยกไปเลย2,000 บาท 2,000 บาทบาทนับหนึ่ง 2,000 บาทบาทนับสอง
1
28,000 บาทราคาที่เราประมูลนับ 9,000 ออนไลน์ค่ะ 29,000 บาทสู้ต่อยกไปเลย 29,000 บาทนับหนึ่ง 29,000 บาทนับสอง 29,000 บาทออนไลน์30184นับ3
1 นับ 2 29,000 บาทเพิ่มหมายเลข30184 30184ประมูลนะครับ 29,000 บาทขอบคุณครับ 25 ตามบริการเลยครับคันนี้กับ Honda Wave 110i ปี 2020กระเบนครับ2ขอไข่ทะถุง9514 สตาร์ทมือ
สตาร์ทมือนะคะออกดูรถชมรถกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ที่ใดสนใจมาเลยค่ะเริ่มต้นกันที่ 23,000 บาท 5,000 ราคาไปแล้วออนไลน์ค่ะ 6,700 นะคะ 2,700 ประมูล 8,000 ประมูล 9,000 ไม้ 2,900 ด้านหน้าค่ะ 30,000 ไม้ 2,900 ด้านหน้าค่ะ29,000 บาทที่เราประมูลด้านหน้าค่ะมากกว่านี้เชิญเลยค่ะ29,000 29,000ประมาณนับหนึ่ง 29,000ประมาณนับสอง 29,000ค่ะ 30,000ราคาไปแล้วรับประมูลกันในค่ะออนไลน์รับเกิดเทสค่ะ30,000ที่เราประมูล2,000
1 2 เปลี่ยน
บาท2,000บาทนับหนึ่ง 3,000 บาทนับสอง 3,000 บาทราคาที่เราประมูลนั่งอยู่1,000 เราประมูล2,100
1 2 เปลี่ยน
2,100 บาทนับหนึ่ง
1 เปลี่ยน
2,100 บาท2,000ราคาไปแล้ว2,200 2,200บาทนับหนึ่ง 2,200บาทนับสอง 32,000 บาทราคาที่เราประมูลนับสาม
1 นับ 2 32,000 บาทครับหมายเลข314 314ผมพูดนะครับ 32,000 บาทขอบคุณครับ26ตามบริการเลยครับคันนี้กับ Honda PCX ครับปี 2019กดเป็นครับ3กไก่ขไข่7905
คันนี้นะคะเรามาชมกันต่อเลยค่ะ26ต่อบริการคันนี้เข้ามาแล้วท่านสนใจดูรถชมรถกันก่อนนะกับ PCX คันนี้เราประกาศขายตามสภาพที่เห็นนอกวันประมูลแจ้งหยุดใช้รถตลอดไปผู้ซื้อได้เป็นกันเองนะคะคันนี้ 44,000 บาทขอบคุณค่ะเราประมูลให้ราคามาแล้วไม่มากกว่านี้เลยค่ะ44,000ที่เราประมูลมากกว่านี้เชิญเลยค่ะ 44,000 บาท 44,000 บาทนับหนึ่ง 44,000 บาทนับสอง 44,000 บาทราคาที่เราประมูลนับสาม
1 นับ 2 44,000 บาทที่ป้ายหมายเลขครับ102 102ผมนะครับ 44,000 บาทขอบคุณครับ27ตามบริการเลยครับวันนี้กับ Honda Wave 125i ปี 2019กระเบนครับ3กไก่ขไข่1590ล้อแม็กซ์สตาร์ทมือ
ล้อแม็กซ์สตาร์ทมือและคันนี้แจ้งหยุดใช้รถตลอดไปเคยต่อพ่วงข้างมาแจ้งหยุดใช้รถตลอดไปเคยต่อพ่วงข้างมาผู้ซื้อตรวจสอบอีกครั้งก่อนทำการประมูลนะคะ
ไม่มีขาตั้งเดียวนะครับ
คันนี้ ไม่มีขาตั้งเดี่ยวแจ้งให้ทราบเพิ่มเติมจากใบรายการไม่มีขาตั้งเดี่ยวแจ้งให้ทราบเพิ่มเติมจาก